โอเคนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะวันนี้ผมมีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับ ก็คือเว็บ RoyX dot net นะผมก็คือ RoyX Shop นั่นแหละครับผมนะ ก็คือร้านที่ขายคีย์ Synapse X แล้วก็ขายสคริปต์อื่นๆอีกมากมายนะ ผมมีหลายอย่างมากเลยนะ ผมก็อย่างแรกที่น่าจะขายดีที่สุดเลยนะผมน่าจะเป็นคีย์ Synapse X มือหนึ่งนะผมนะ อ่าใช้งานง่ายไม่ต้อง get key มี support เกือบทุกสคริปต์นะผม ราคาถูกกว่ากดเองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่โกงแน่นอนนะผมนะ แถมมี auto attack auto run ด้วยนะผมนะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับพวกใช้การใน L แล้วมันชอบไม่รันสคริปต์ให้เวลาเรา hop เซิร์ฟเวอร์นะผม Synapse X ก็จะไม่มีแบบนั้นเลยนะผมนะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่ม Synapse X มือหนึ่งนะผม มีเอาโอกาสได้แล้วก็โอกาสเกลือนะผมนะ ใครโชคดีก็ได้ไปนะผมนะ ครั้งละ ห้า บาทนะผมนะ ตอนนี้สต็อกยังไม่มีนะผมแต่ในอนาคตจะมีแน่นอนนะผมนะ อ่า ต่อไปก็จะเป็น C Hub นะผมนะ สคริปต์อ่า เกมแกนพีชนะผม แล้วก็มีอีกหลายเพลงหลายเกมเลยนะผมนะ มี Blox Fruits มี King Legacy Anime Fighter มี b ี b o m มี เอ่อ นี่เกมอะไรนะ Your Bizarre Adventure นะผม วาย บี เอ เกมโจโจ้เออ นั่นแหละ ต่อไปก็จะเป็นสคริปต์ Uro Hub ก็หลักๆก็จะเป็นเกมแกนพีชแล้วก็อื่นๆก็จะเป็นเกม All Star Anime Fighter Arsenal Rogue Lineage World Zero The Wild West นะผม ราคาก็จะเขียนไว้ข้างล่างตรงนี้นะผม สามร้อยห้าสิบ บาท ตรงนี้ก็จะราคา สามร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันนะผม ต่อไปก็ Quality Hub นะผมนะ สคริปต์สำหรับทำไก่ตามแบบธรรมดา Blox Fruits นะผม สคริปต์ก็พอใช้ได้นะผมก็สามารถสอบถามอะไรได้ใน community นะผมนะ ก็ถือว่าพอได้นะสคริปต์ตัวนี้นะ ก็ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ก็คือพอดีพอดีนั่นแหละนะทุกคน โอเคก็เราไปรับชมคลิปกันเลย โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ ผมก็อยู่ผมโอแคมเดิมนะ ก็วันนี้ผมจะมาแจกสคริปต์ POWER HUB นะผมก็เป็น Hub อ่าเอาไว้ฟาร์มนะผมอัปเดตมาใหม่แล้วนะผมสามารถฟาร์มเกาะใหม่ได้นะผมนะ ผมได้ไปทดลองกับอีก ไอ ดี มาแล้วนะผมนะ สามารถฟาร์มโลกใหม่ได้คือเกาะใหม่ตั้งแต่เวล สองพันสองร้อย ถึง สองพันสามร้อย แหละครับผมนะ โอเค เราไปดูกันเลยว่ามันจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะ กด execute ไปเลย นี่นะผมมาแล้วนะผม อ่า อย่างแรกเลยเราจะเห็น redeem all code นะผมอ่านี่ครับผมกดใส่โค้ดทั้งหมดที่มันมาใหม่นะผม หรือว่าถ้าใครยังไม่ใส่โค้ดอะไรมันก็จะใส่ให้ทุกอย่างทุกโค้ดอะไม่ใช่อะไรอะทุกโค้ดเลยนะทุกคน โอเคก็ต่อไปเดี๋ยวผมจะลองเปิด auto farm นะผมนะ มี tween farm อ่ะผมจะเปิด tween farm ก่อน อ่า เป็นประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวผมไปเปิดเลือกอาวุธแป๊บหนึ่งหาอาวุธ อ่า ตรงนี้นะผม select weapon select weapon ก็เอาเป็น electro นะผม อ่า นี่นะผมผมจะให้ดูฟาร์ม มานี้นะทุกคนดูดิ โอ้โห ฟาร์มเร็วมากนะทุกคน นี่นะผมฟาร์มเร็วนะ แต่เหมือนจะไม่มีรวมมอนนะทุกคนไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะ ผมลองเลื่อนหาดูแล้วกันนะ มีรวมมอนหรือเปล่า รวมมอนเนาะไม่น่ามีนะทุกคน หรือว่ามีวะ หาแป๊บ เออ รวมมอน รวมมอน ไม่มีหรือเปล่า เราไปดูที่ setting กัน crack script อ๋อ อันนี้ไม่ใช่เขาเขียนไว้เฉยๆเออ มี มีปะ เหมือนจะ เออไม่มีหรือเปล่านะทุกคน รวมมอน รวมมอน ตรง player มีปะ ไม่มีนะทุกคน อ่า เราหาในนี้ดู รวมมอน เออ รวมมอน รวมมอน มีไหม ไม่มีนะคนเหมือนจะไม่มีรวมมอนนะผมนะ โอเค นี่ก็จะเป็นการฟาร์มแบบ tween นะทุกคน ดู มันก็ lag ๆหน่อยก็ขออภัยนะทุกคน นี่เป็นประมาณนี้นะทุกคน นี่นะผม เป็นการฟาร์มนะทุกคน อ่า ผมซูมออกให้เลย นี่นะผม อ่า เดี๋ยวเราดูดูมันตีนะ ตีถือว่าเร็วอยู่นะทุกคน มันมี fast attack นะทุกคน ไม่ lag ด้วย อ่า ถ้าเครื่องใครดี นี่ อ๋อ นี่นะผม มันรวมมอนนะทุกคน คือมันรวมมอนให้เลยนะทุกคน ไม่ต้องเปิดนะทุกคนสคริปต์นี้ ก็ขอโทษด้วยนะตะกี้ผมบอกว่าไม่มีรวมมอนนะผม คือมันมีนะผมรวมมอน นี่ทุกคนดู นี่นะผมนะ สังเกตว่ามันจะรวมมอนนะ ขออภัยด้วยตะกี้ผมไม่ได้ดูว่ามันรวมมอนนะ ก็เลยบอกว่าไม่มีนะ ก็ขอโทษด้วยนะทุกคน คือที่จริงมันรวมมอนให้เลยนะ ดูดิ โอเค เราดูแบบ tween farm กันแล้วนะผมนะ เราไปดูแบบ ที พี ฟาร์มดีกว่า มันเป็นยังไง ก็คือฟาร์มแบบวาร์ปเลยนะทุกคน โหแล้วมันวาร์ปไปไหนเนี่ย วาร์ปไปไหนเนี่ยทุกคน ปิดดิ วาร์ปไปไหนวะ อ้าวไม่รู้เหมือนกันนะ เหมือนจะ bug ใช้ไม่ได้หรือเปล่านะ ไอ auto farm ที พี นะ เหมือนมันวาร์ปไปไหนไม่รู้นะทุกคนดูดิ ที่จริงๆแล้วมันต้องมาฟาร์มตรงนี้สิ ไม่ใช่หรอ มันต้องมาฟาร์มตรงนี้ดิ อย่างนี้อ่ะทุกคนดูดิ แต่กด ที พี ฟาร์มเนี่ยเหมือนมันจะไปไหนไม่รู้นะทุกคน ก็ผมไม่ใช้แล้วกันนะ อ่าใช้ tween เหมือนเดิมนะ แล้วก็ใครใช้ auto farm แบบ ที พี นะ ก็มันก็จะมีโอกาสโดนแบนสูงนะทุกคน ใช่ไหมเออฉันนั่นแหละ มันจะมีโอกาสโดนแบนสูงเพราะว่าเราวาร์ปนะผม ไม่ใช่ tween นะ tween คืออะไรก็คือแบบวาร์ปไม่ใช่วาร์ปมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมเออวาร์ปก็คือแบบวาร์ปไปเลยนะทุกคน อ่า นี้ก็จะเป็นแบบค่อยๆวาร์ปนะ อ่า นี่นะครับรวมมอนนะครับผมนะ สคริปต์นี้ผมว่าน่าจะรวมมอนดีสุดแล้วนะในอ่าสคริปต์ฟรีนะทุกคนดูดิ ผมว่าก็รวมรวมมอนดีมากเลยนะทุกคนดูดิ รวมมอนดีแล้วก็ fast attack ก็ถือว่าใช้ได้นะผมก็ถือว่าดีเลยนะดีดีมากเลยนะสคริปต์นี้นะผมนะถือว่าจะอยู่ในระดับที่ดีเลยนะผมโอเค เราไปดูฟังก์ชันอื่นกันดีกว่า auto farm เราอ่าฟาร์มมานานละทุกคนโอเค เราไปดูเอ่อ auto stat นี่ไม่ไม่ทำให้ดูแล้วกันนะทุกคนน่าจะรู้กันอยู่ละ player นะอ่าฆ่าผู้เล่นนะผมอ่าไหนเราลองเอาคนนี้ดิ kill player อ่านี่นะผมมันก็จะทำการ วาร์ปไปหาคนคนนั้นนะ แล้วก็ทำการฆ่านะทุกคน อ่าเราลองดูว่าไอคนนี้มันจะอยู่ไหน โอ้โห ไปไหนเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ มัน warp มั่วหรือเปล่าเนี่ย อยู่เกาะนี้หรือเปล่า เรามาดูรอรอดูวะเขาอยู่เกาะนี้เปล่า โห ไม่ตายด้วยดูดิ ไม่ตายด้วย อ๋อ นี่ไงตายแล้วทุกคน โอเค ต่อไปก็ เออ อันนี้เป็น warp นั่นจะดูแล้ว ไม่ใช้ดูแล้วกันมันนานนะทุกคน เออ ไม่ใช่อะไรอ่ะ มันเสียเวลา E อ่า อันนี้ก็จะเป็นลงดันนะ Q Aura นะผม Q Aura ก็ อ่า เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน Q Aura Q Aura เนี่ย มอน มอนแถวนี้มันตายเลยหมดเลยเห็นปะเห็นปะเห็นมอนไหมมอนมันจะตายนะทุกคน Q Aura อ่า Q Aura นี่นะ เห็นปะมันหายไปเลยนะทุกคน เห็นไหม ถ้าไปใช้ในดันก็คือมอนก็ตายเลย แค่นั้นแค่นั้นแหละทุกคนนะ ก็เปิด Q Aura Auto Next Island แล้วก็แค่นั้นแหละนะผม อ่า Open Ken Open g e p o Inlet ก็คือสามารถเปิด เอ่อไฮคิสังเกตได้ แล้วก็ เอ่อ กระโดด เอ่อ เดินชมยานได้นะ ในโหมด เออลงดันนะ เออ ที่จริงมันจะกระโดดไม่ได้นะ แต่ถ้ากดนี้ก็ทำให้กระโดดได้นะทุกคน โอเค ดูต่อไปก็ shop ก็จะซื้อของนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปซื้อหมัด หมัดมังกรแล้วกันนะ Dragon Dragon Beast หรือเปล่า ไม่ใช่เหรอ มันชื่อหมัดอะไร หมัดมังกร วี หนึ่ง อ่ะ มันซื้อได้ไหมเนี่ย เอ่อ Electro Shark Man Water Kung Fu อ่ะ ซื้อ Water Kung Fu ก็ได้นะทุกคน อ่า มันจะซื้อเฉพาะที่เรามีอยู่แล้วนะ แต่ผมก็มีหมัดมังกรนะ ทำไมมันไม่ซื้อให้ ไม่รู้เหมือนกัน ช่างมันแล้วกันนะทุกคน โอเค ต่อไปก็มีอะไรอีกไหม เอ็ม ไอ เอส ซี Auto Awakening ทำผลตื่นอัตโนมัตินะผมนะ Open Inventory อ่า มันก็จะเปิดหน้านี้ขึ้นมานะผมนะ หน้า หน้าของของเรานะ Observation Haki ศูนย์นะ เรายังไม่มี Elite Hunter ไม่ได้ตี อ่า มันก็จะเช็คให้นะ อ่า Candy เราเช็ค Candy ดู มีกัน มีกันปะอ่า ไม่ขึ้นด้วยช่างมันแล้วกัน โอเค ก็มีประมาณนี้นะทุกคน ต่อไปก็จะเป็น Devil Fruit นะ Random Fruit สุ่มผล Auto Random Fruit สุ่มผลอัตโนมัติ Blink Fruit อ่ะ ได้ไหม ไม่มีนะ ไม่มีผลแถวนี้ ก็มีประมาณนี้แล้วกันนับสำหรับสคริปต์ POWER HUB ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะผมก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย